นี่เขียนชื่อมาคุณพี่โจ๊กนะครับ คุณพี่ส่งมาจากนครศรีธรรมราช 1.4 นะครับ ไฟคีย์บอร์ดก็ติด แต่ไม่ขึ้นภาพ อย่างที่ตาเห็นกันนะครับตำแหน่ง ตรงนี้นะครับมีรอยทำนี่หัวนี่เหมือนกันนะครับ ภาพมาแล้วครับแต่จอเสีย จะตรวจเช็คให้ทั้งหมดว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมของคุณพี่ก็คือ ไมค์เว็บแคมคีย์บอร์ด ใช้ได้ทุกปุ่มไหม สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Lenovo ของคุณพี่โจ๊กคุณพี่โจ๊กส่งมาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยอาการ เปิดไม่ติดนะครับ <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจอาการแต่ว่าคุณพี่เขียนมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอาการประมาณไหนยังไงของคุณพี่โจ๊กนะครับคุณพี่เขียนรายการมาให้นะครับไปดูกันครับคุณพี่โจ๊กเขียนรายการมาแต่เดี๋ยวเราดูโมเดลกันก่อนนะครับก่อนที่จะดูอาการ เครื่องนี้เป็น Lenovo Ideapad Y480 นะครับ Ideapad Y480 วิธีการดูโมเดลก็ดูด้านหลังเครื่องนะครับ จะเป็น Lenovo Ideapad Y480 นะครับปลายนิ้วมือผมเลย โอเคนะครับ อาการก็คือคุณพี่แจ้งมาขออนุญาตเซ็นเซอร์ก่อน อันนี้ เขาต้องให้เซ็นเซอร์นะครับเบอร์โทรอะไรลูกค้าที่อยู่ผมจะไม่ให้ดูแล้วกัน นะครับ โอเคคุณพี่โจ๊กเขียนมาประมาณนี้ครับ โน้ตบุ๊ก Lenovo Ideapad Y480 เครื่องไม่มีฮาร์ดดิสก์อาการเสียเครื่องเปิดไม่ติด เครื่องเปิดไม่ติดไฟคีย์บอร์ดติดไม่ขึ้นภาพ อุปกรณ์ที่ส่งมา ด้วย1กระเป๋ายี่ห้อ Acer 2อะแดปเตอร์นะครับคุณพี่เขียนมาดีมากครับนี่เขียนชื่อมาคุณพี่โจ๊กนะครับ คุณพี่ส่งมาจากนครศรีธรรมราชนะครับโอเค อาการคือ เปิดติด เครื่องเปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพนะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพโอเคไม่ว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพยังไง ผมจะสั่งจ่ายไฟด้วย supply ตัวนี้นะครับ เซฟ supply เลย นี่ ครับ กินกระแส standby 3กระโดดปุ๊บติดปุ๊บติดนะครับ7มิลลิแอมนะครับโอเคกด on เปิดติดนะครับเห็นไหมครับแส 1.5 1 1.4 นะครับ ไฟคีย์บอร์ดก็ติด แต่ไม่ขึ้นภาพ นะครับกระแสก็ step ไม่ได้เป็น step นะครับผมปิดเครื่องใหม่ โอเคดูนะครับเปิดปุ๊บ เปิดเครื่องนะครับ นี่ เขากินกระแสไม่ได้เป็น step นะครับ ปกติต้องขึ้นเป็น step step นะครับในกระโดดไปเลย1แอมป์กว่าโอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันครับแล้วมาดูกันว่าเป็นที่อะไรอะไรเสียนะครับคุณพี่โจ๊กไปตามกันผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาดูเมนบอร์ดเราดูในส่วนประกอบอื่นๆก่อนนะครับ ของคุณพี่นี่มีการซ่อมลำโพงมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ วางกาวอะไรมาไม่รู้แข็ง ลำโพงคุณพี่เสียแน่นอน 100% อย่างนี้ครับไม่ดัง ผมการันตีให้เลยครับอย่างเงี้ย แข็ง นะครับในส่วนแรกเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่ง น็อตมุม body แตกนะครับนี่มุมนี้เลยแล้วก็มุมนี้ก็แตกด้วยนะครับ โอเค ก็ เอาเท่าที่เจอนะครับที่เจอก่อน ในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมจะทำความสะอาด body ให้ ผลไม่เยอะมากครับของคุณพี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ที่เยอะเดี๋ยวจะมีในส่วนที่เยอะนะครับ โอเคผมขอขยับก่อนนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ โอเค มาดูกันในส่วนของ เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดของคุณพี่มีรอยซ่อมมาเยอะ นะครับซ่อมมาเยอะเลยเยอะเลยนะครับ มีรอยบัดกรีมา พอสมควรนะครับมีการทำ ROM นะครับ เดี๋ยวให้ดู partsboard กันดีกว่า partsboard จะเป็นอันนี้นะครับ LA 8001P นะครับ Revision 1.0 นะครับนี่ดูตำแหน่งตรงนี้เลย มีรอยทำมาเยอะนะครับซ่อมมาก็ นี่ครับ รอยบัดกรีดูแบบนี้ดูแบบเผินๆก็ไม่มีอะไรเลยนะครับดูไม่มีอะไรเลยเฟสก็วางมาเอียงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดแล้วเรามาดูผ่านมอนิเตอร์กันก่อนที่ผมจะซ่อมนะครับก่อนที่เราจะตรวจซ่อมกัน โอเคไปดูกันครับ ที่ผมบอกว่า มีรอยซ่อมมาบ้างแล้วนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมเห็นด้วยตาตอนที่ผมแกะเลยนะครับให้ดูก่อนอันดับแรกเลย มีการ ทำรอมมานะครับ นี่ครับ ก็ อย่างที่ตาเห็นกันนะครับเห็นด้วยตาเปล่ากัน ก็เห็นกันแบบนี้เลยแล้วกัน นะครับ ก็จะมี คราบฟักก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับมองเห็นชัดๆนะครับ นะครับ นี่จะเป็นคราบฟักนะครับ โอเคแล้วก็ มีรอยทำมา ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับนี่ คราบฟักอีกนะครับ ไม่ใช่ฟักโรงงานแน่นอน 100% ครับ capacitor นี่นะอันนี้ไม่ได้ทำนะครับตัวที่ทำเนี่ยวางมาซะเอียงเลยนะ แล้วก็อันนี้วางมาไม่สนิทนะครับ นี่ก็ มีรอยทำนี่หัวนี่เหมือนกันนะครับแต่ผมเก็บมาให้หมดเลยนะครับตรงเนี้ย แล้วก็ นี่ครับ เห็นไหมครับ หัว capacitor หนึ่งนี้ นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วก็ มีการจ้ำมาประมาณนี้จริงๆไม่ผิดนะครับอันนี้จ้ำมามันเป็นขาเดียวกันไม่ผิดนะครับ มันเป็นขาเดียวกันนี่ ครับเห็นไหมครับ คราบฟลักก็ยังมีเยิ้มๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บฟลักใส่กระปุกไว้ซ่อมเครื่องอื่นด้วยเลยดีกว่าครับ นี่ น่าจะเป็นการเครื่องโดนน้ำมานะครับแล้วก็ ดูแบตเตอรี่ RTC นะครับ บัตรกีมาก็ประมาณนี้นะครับ ล้างให้ลูกค้าหน่อยก็ได้นะครับ บนๆนิดนะครับช่างขี้บนนะครับช่าง นะครับโอเคอย่างนี้ไม่มีอะไรนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีมาบ้างนะครับ ดูไปพร้อมๆกันผมก็ดูพร้อมๆเพื่อนๆเลยครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟขาเข้าเลย B บวกนะครับ B บวก ก็มีนะครับIC ชาร์จนะครับ BQ BQ นะครับ BQ 727โอเค ก็มีคราบมาด้วยนะครับ แล้วก็ ผมว่าน่าจะต้องเล่นการ์ดจอมาแน่ แต่เปิดติดไม่ขึ้นภาพเขาไม่เล่นการ์ดจอนะครับแต่เขาไปเล่น capacitor การ์ดจอเห็นไหมครับ โอเค ก็ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวเราไปลองทำกันได้ไหมได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนักหนาอะไรนักหนาแต่ว่า ในงานที่ทำออกไปเราจะเก็บให้กันเราไม่ ซ่อมได้ไม่ได้ผมก็จะไม่ทิ้งคราบให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู part board นะครับ part board เต็มๆของเครื่องนี้ก็จะเป็น part นี้เลย นะครับ LA เนี่ยนะครับ LA-8001P Revision 1.0 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำกันครับคุณพี่โจ๊กไปดูกันว่าจะทำได้ไหมกลับมาฟื้นคืนชีพปกติไหมครับไปทำผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ RTC ให้ด้วย ส่วนเมนบอร์ดผมทำความสะอาดให้เบ็ดเสร็จเลยวางซิลิโคนให้ด้วยนะครับโอเคเปิดเครื่องดูกัน ใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเคใส่ tester เข้าไปด้วยเลย เป็นกระแส standby 5 มิลลิแอม มา โอเคนะครับผม on ผ่านมิเตอร์แล้วกัน โอเคนะครับ กระแสมา 1.3 1.3 นี่ 1.7 นะครับกระโดด tester ร้องแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบลง body แล้วมา test กันว่าขึ้นภาพไหมครับไปทำกันผมได้ใส่ body แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ test ก่อนว่าขึ้นภาพไหม ใช้ supply ตัวเดิมนะครับ สั่ง on ผ่านมิเตอร์ โอเค ภาพมาแล้วครับแต่จอเสีย จอเป็นวงด้วยนะครับของคุณพี่โจ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราประกอบกันแล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของคุณพี่โจไปทำกันครับผมประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูกันก็ซ่อม หลังซ่อมนะครับ body ก็สนิทนะครับ อันนี้ก็สนิทดีนะครับ วันนี้ก็สนิทนะครับ นี่ครับ ของคุณพี่ไม่มีฮาร์ดดิสก์มานะครับด้านล่างผมใส่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับ โอเค มาเปิดเครื่องดูกัน ไม่มีฮาร์ดดิสก์มาเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้เป็น ใส่ บูตจาก PE ให้แล้วกันนะครับแล้วก็เช็คให้ในส่วนอื่นๆนี่ครับภาพมาแล้วจอของคุณพี่มี ภาพเป็นวงๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะบูต PE ให้นะครับแล้วก็ จะตรวจเช็คให้ทั้งหมดว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมของคุณพี่ก็คือ ไมค์เว็บแคมคีย์บอร์ด ใช้ได้ทุกปุ่มไหม touchpad คลิกซ้ายคลิกขวาได้ไหมอย่างเงี้ยครับ ผมจะตรวจเช็คให้แล้วกันนะครับ ในส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวจะแจ้งคุณพี่ไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ยังไงก็แต่ในส่วนของลำโพงนี่ผมมั่นใจแล้วครับเพราะว่า ลำโพงที่ได้ซ่อมมานี่วางกาวแข็งมากเลย มันไม่ใช่กาวซ่อมลำโพงนะครับจริงๆเขาจะมีกาวสำหรับการซ่อมลำโพงเลย นะครับเราก็ เปลี่ยนเยอะนะครับของคุณพี่ในเมนบอร์ดเปลี่ยนไปหลายตัวมาก เพราะว่า มัน น่าจะมีรอยโดนน้ำผุนะครับผมก็เลยทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยเมนบอร์ดอะไรให้หมดเลยนะครับก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ RTC ให้ด้วย นะครับ โอเครอบูตแป๊บหนึ่งนะครับ คู่หนึ่ง แป๊บหนึ่งสักประเดี๋ยวหนึ่ง ใช้หมดทุกคำ โอเค ก็ เป็น แรม4 จิกนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งตระกูล Y นี่เขาเป็นตัวท็อปของ Lenovo นะครับ Y480 ค่อนข้างเป็นตัวท็อปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับในส่วนอื่นๆว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมของคุณพี่โจ ได้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่โจ๊กที่ไว้วางใจส่งโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจาก อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น ผมยินดีให้คำปรึกษาตอบเท่าที่รู้นะครับ <laughs> ที่ไม่รู้ก็เดี๋ยวจะไปหาความรู้มาเพิ่มเติมให้ ช่องทางการติดต่อของผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ผมวิ่งอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถ add ไลน์ ID มาสอบถามกันได้ครับ หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ